ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปหน้าโรงเรียนทุ่งกลมนะคะ ซึ่งก็พบว่ามีชาวบ้านในชุมชนนั้นออกมาตั้งร้านค้าแผงลอยค่ะ ปรากฏว่ารถที่สัญจรผ่านไปมานั้นได้รับผลกระทบ สอบถามไปยังบรรดาพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ปกครอง มาขออาศัยพื้นที่ประกอบอาชีพค้าขาย เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต่อมานางนุชชารีอุ่นอบผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลมพร้อมด้วยนายมนัสชมผล ประธานชุมชน ลงพื้นที่เรียกพ่อค้าแม่ค้าชี้แจงกฎระเบียบ แล้วก็ชี้จุดแนวเขตให้ใหม่เนื่องจากที่ผ่านมาโรงเรียนปิดการเรียนการสอน 3 เดือน ไม่ได้มาตรวจสอบส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าต่อเติมร้านยื่นออกมานะคะ พร้อมกันนี้ทางโรงเรียนต้องขออภัยพี่น้องประชาชนชาวชุมชนทุ่งกลมตาลหมันด้วย ที่ได้ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะได้ ชี้แจงแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
ชุมชนทุ่งกลมตาหมันเนี่ยเขาร้องเรียนว่า ร้านที่อยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย ตั้งร้านออกมาติดถนนเลย แล้วมันเป็นช่วงทางโค้ง
อ๋อ ตอนหนูตั้งตอนที่ป้าตั้งนะป้าก็คือตั้งข้างในใช่ไหมแล้วทีนี้กลัวรถจะเลี้ยวเข้ามาซื้อของยาก
ตอนนี้ผอ.ท่านรับทราบไหมครับว่าทำร้านกันถึงขนาดอยู่ติดริมเส้นขาวแบบนี้ท่านทราบไหมครับ
อ๋อแต่จอนบอกแกว่าเส้นขาวอยู่นู่นหนูตั้งเข้ามาข้างในค่ะ
ไม่และท่านได้มาดูไหมครับผอ.ได้มาดูไหม
อ๋อตอนนั้นเขามาดู
แล้วเขาเห็นชอบด้วยใช่ไหมครับแบบนี้หรือว่ายังไง
ว่า ไม่เชิงว่าเห็นชอบเขาก็บอกว่าเอออย่าให้มันติดถนน
แต่ตอนนี้คือมันติดแล้วครับ
คือชายคาป้าติดใช่ไหม
ใช่ครับมันติดจนแบบรถต้องวิ่งชิดริมทางไม่ได้เลยตอนนี้ครับ
อ๋อป้าเห็นว่าทางมันอยู่นี่ไง
เนี่ยครับ
ป้าก็เลย
ถ้าป้ามายืนดูตามรูปได้เลยครับมันเป็นทางโค้งด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ก็เลยอยากทราบว่าเราตั้งกันเองหรือว่าทางโรงเรียนเขาให้ตั้งติดริมทางแบบนี้เลย
ก็ไม่รู้อะเห็นเขาตั้งกันมาก็มาตั้งที่หลังเขา
คือน้าก็ตั้งตามเข้ามา ครับแล้วทำไม เลือกจอดซะริมทางเลยครับนะ รถต้องมาจอดซื้อของบนถนนเลยอะ ฮะ อ๋อโรงเรียนให้จอดอย่างนี้เลย อันนี้โรงเรียนมาดูแล้วใช่ไหมครับ
เท่าไหร่วะ
ครับที่ตั้งร้านตรงนี้โรงเรียนให้ตั้งอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ให้ตั้งค่ะ
ที่แรกเรามาก็ตั้งแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเป็นคนอนุญาตใช่ไหมเขาได้มาดูไหมว่ามันติดถนนเกินไปมันอันตรายหัวโค้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาได้บอกไหมว่าให้เข้าไปข้างในหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาได้บอกไหม
เขาบอกตรงนี้มันก็โอเคเพราะว่ามันมีเสาเนี่ยค่ะมีเสานี่ไง
ตรงนี้โอเคหมายถึงว่าเราคิดเองหรือโรงเรียนพูด
หนูก็
เราคิดเองนะเราต้องบอกชัดเจนนะครับว่าเราคิดเอง โรงเรียนไม่ได้บอกให้ตั้งตรงนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
พ่อค้าครับที่มาจอดตรงนี้โรงเรียนให้จอดใช่ไหมครับ
แม่เขาก็มาจอดเองนั่นแหละครับ
อันนี้มาจอดเอง
ครับ
ค่ะ
แล้วแผงลอยที่ตั้งอยู่ติดถนนขนาดเนี้ยทางโรงเรียนได้รับทราบไหมครับ
ค่ะแล้วเขามา
โรงเรียนเขามาดูเองใช่ไหม
ก็ครูชัยมาเข้ามาดูอ่ะครูชัยก็มา ก็พี่เขาพาตั้งก็ตั้งตามเขาไม่ได้มาทุกวันหรอกค่ะ ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านสื่อนะคะแล้วก็ประชาชนชาวหมู่บ้านทุ่งกลมนะคะดิฉันนางนิติอยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอโทษด้วยนะคะว่า ขอมันดูแล้วว่า มันกีดขวางทางจราจรจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ในส่วนที่ เข้ามาขอก็อนุญาตเพราะว่าให้คนมาทำมาหากินที่ทุ่งกลมตันหมันเพราะชาวบ้านทุ่งกลมตันหมันเนี่ยเป็นชาวบ้านที่น่ารักนะคะ พอมาอยู่นี่แล้วรู้สึกสบายใจนะคะ ก็ คุยเรียบร้อยแล้วก็จะดำเนินการให้ร้านค้านะคะ ร้านค้าเขา รื้อร่น ให้สะดวกนะคะต่อการจราจรนะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่นิคมเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหารวมทั้งสื่อมวลชนนะคะที่มาช่วยนะคะ พัฒนาบ้านทุ่งกลมของเรานะคะก็
ครับ ครับท่านประธานชุมชนครับพอมา เห็นร้านค้าที่ตั้งแบบนี้แล้วตอนนี้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ยอมรื้อน่ะ เพื่อความถูกต้องของ ส่วนรวมนะเขาก็ยอมรื้อกัน
ครับ
นี่เราไปชี้เขตเขาแล้วว่าจะต้องทำแค่นี้แค่นี้ เพราะมัน อนาคตมันยังคงทำงานโรงเรียนอีกอะไรอีกก็จะไปมากไม่ได้ คือเราให้เขาขยายไปหน่อยตรงไหนเอง แต่ว่ามาให้ล้ำหน้าทางเขาแล้วกัน
ครับ
Work from home ก็เลยว่าเลยช่วง2
ลดความโหด
เดือนเนี่ยก็เลยทำให้เราได้มาเห็นว่าเขา ทำที่ล้ำไปตรงนี้จริง
อ๋อครับที่แรกไม่ได้ล้ำออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับครู
เป็นยังค่ะยังเขามาต่อเติมกันเองค่ะ
อ๋อในช่วงโควิดที่โรงเรียนปิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็มัวแต่ไปพัฒนาการเรียนการสอนอยู่ค่ะ
มาพัฒนาในโรงเรียน
อืม
ทำจะอยู่ข้างใน
ครับ
เอาออกไปกันน่ะ